ทองโลกใกล้จะไปแตะจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์เข้าไปทุกทีแล้วครับ ขณะที่ทองไทยเหลือระยะอยู่พอสมควร ท่ามกลางความคาดหวังว่ากลางเดือนกันยายนนี้เฟดจะลดดอกเบี้ยได้ ส่วนเรื่องเงินเฟ้อก็เป็นเรื่องชั่วคราว ขณะที่อิสราเอลก็โจมตีใส่เยเมนอีกครับ เช้าวันนี้ 1 กันยายน 68 เริ่มต้นเดือนใหม่ทองคำสดใสเหลือเกินครับ ราคาทองคำของไทยปรับเพิ่มขึ้น 450 บาทขึ้นอย่างแรงครับ รูปพรรณขายออกบาทละ 53,850 ทองคำแท่งขายออกบาทละ 53,050 บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังครับ ย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับสหรัฐอเมริกาเขาประกาศตัวเลขเงินเฟ้อ PCE ออกมาตามคาดครับ ก็ช่วยเพิ่มความคาดหวังว่าการประชุมเฟดครั้งถัดไป คือการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารกลางสหรัฐ จะมีขึ้นในวันที่ 16 กับ 17 กันยายน 68 นี้ เฟดน่าจะสามารถปรับลดดอกเบี้ยลงมาได้สักทีนะครับ รวมถึงกรณีของอิสราเอลที่โจมตีสังหารนายกเยเมนและรัฐมนตรีอีกหลายคน ซึ่งเป็นคนของกลุ่มฮูตีนะครับ ก็เลยเพิ่มความตึงเครียดในภูมิภาคตะวันออกกลางครับ ทันใดนั้นเองราคาทองคำตลาดโลกพุ่งแรงติดจรวดเลยครับ โดย Gold Spot ถึงขนาดขึ้นมาทดสอบ 3,480 เหรียญนะครับ ซึ่งขยับเข้าใกล้จุดสูงสุดเดิมในประวัติศาสตร์ถ้ายังจำกันได้ตัวเลขกลมๆก็คือ 3,500 ถ้วนนะครับ รอดูซิว่าจะสามารถสร้างสถิติใหม่ได้หรือไม่ นักวิเคราะห์ก็ให้กรอบเอาไว้ แนวรับก็คือ 3,450 แนวต้านก็คือ 3,500 ถ้วน แล้วถ้าเกิดทะลุจุดนี้ขึ้นไปได้ นักวิเคราะห์ให้กรอบถัดไปสำหรับราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot แนวต้านถัดไปคือ 3,550 เหรียญเลยนะครับ ขณะที่ราคาทองคำของไทยยังห่างพอสมควรครับ จากจุดสูงสุดเดิมในประวัติศาสตร์ที่เคยทำเอาไว้เมื่อวันที่ 22 เมษายน 68 ตอนนั้นราคาขายออกทองคำแท่งอยู่ที่ 54,800 บาท หย่อนลงมาเกือบ 2,000 บาทได้จากราคาณปัจจุบัน เพราะว่าตอนนี้เงินบาทแข็งค่าอยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 32 บาท 30 กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ เมื่อเทียบกับเมษายน 68 ที่ผ่านมา ตอนนั้นเงินบาทเราอยู่ประมาณสัก 33 บาท 10 สตางค์ได้นะครับ ดังนั้นรอลุ้นต่อไปครับ ว่าทองไทยเนี่ยจะขยับเข้าใกล้จุดสูงสุดเดิมที่ห่างไปประมาณ 1,800 บาทได้หรือไม่ นักวิเคราะห์ก็ให้กรอบเอาไว้นะครับ แนวต้านก็คือ 53,500 แนวรับก็คือ 52,500 ถ้วนครับ รวมถึงจับตาดูให้ดีครับ กับกรณีที่ทรัมป์เนี่ยมีการปลดลิซ่าคุกนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนว่าตกลงศาลจะคุ้มครองเธอหรือไม่ ให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้หรือเปล่าครับ รวมถึงกรณีที่ทางศาลอุทธรณ์สหรัฐ มีคำตัดสินว่าภาษีของทรัมป์มิชอบด้วยกฎหมาย ก็ชัดเจนเลยว่าทรัมป์เตรียมจะเดินหน้าในการยื่นศาลฎีกาต่อไป และทรัมป์ก็ยังคงยืนยันว่าบรรดาภาษีที่เขามีการประกาศใช้มานั้น ยังมีผลบังคับใช้อยู่ และในรอบสัปดาห์นี้จับตาดูให้ดีนะครับ วันนี้คือ 1 กันยายน 68 วันสุดท้ายของการประชุมองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ SCO ดูซิว่าจะมีผลลัพธ์ผนึกกำลังกันของประเทศสมาชิก SCO อะไรมาเพิ่มเติม เพื่อจะใช้ในการคานอำนาจกับโดนัลด์ทรัมป์บ้าง รวมถึง 3 กันยายน 68 จีนจะมีพิธีสวนสนามครั้งใหญ่ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินในโอกาสครบรอบ 80 ปี ชัยชนะสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ และจากนั้นค่ำคืนวันศุกร์ที่ 5 กันยายน 68 สหรัฐอเมริกาจะประกาศตัวเลขทั้งการจ้างงานนอกภาคการเกษตร รวมถึงอัตราการว่างงานด้วย ทุกท่านมองสารพัดปัจจัยที่อิลุงตุงนางอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง และทิศทางทองโลกทองไทยจะเป็นยังไง บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ